ครับสวัสดีครับกับคลิปนี้เราจะมาเดินเล่น ทุ่งนานะครับที่อยู่หลังบ้านฮะ ที่เห็นด้านนู้นก็คือบ้านเรานะฮะ อันนี้จะเป็นทุ่งนา เราจะไปเดิน ตาม คันนาหรือว่าคันแทนานะ ไปเรื่อยๆนะครับผม ต้นข้าวโอ้งามมากฮะ โอ้มีเสียงปลานะเสียงปลาคุบด้วย ต้องมีปลาแน่เลยครับตรงนี้ คันนานี้ไม่มีหญ้าแล้วฮะ รู้ๆกันอยู่ฮะ น่าจะโดน ฉีดยาฆ่าหญ้า นู่นนะครับที่เห็นนู่นคือบ้านผมนะ อันนี้ก็เป็นประมาณเวลาสักประมาณ5 โมงกว่า เดินมาต้องถือไม้มาหนึ่งอันฮะ เพื่อเอาไว้ ป้องกันตัว โอ้ข้าวงามครับผม อันนี้จะเป็นนาของอีกเจ้าหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นคลองฮะทำนองคลอง ไส้ไก่ทำนองนั้น ชมบรรยากาศเพลินๆไปนะครับยามเย็นนะ วันนี้นะเป็นวันอังคารนะครับผม มันก็จะเป็นบ้าน คุณครูนะ บ้านหลังโน้นน่ะสวย ข้าวงามมากเลยครับ ตอนนี้จะเป็นนาหวานทั้งหมดนะฮะ นาดำนี่หายากแล้วเพราะว่า แรงงานหนึ่งละ แล้วก็ นาหวานมันจะไว นี่ก็จะเป็นทางนะ ทางไปสู่บ้าน บ้านคนรู้จักกันนะครับผมแต่ เข้าไป เดี๋ยว เราจะเดินไปตามคันนาเรื่อยๆ อ๋อ แล้วคันนาก็จะมีปลูกพริกด้วยนะครับผม มีปลูกพริกปลูกข้าวโพด ท่านเดินต้องระวัง โอ้พริก ดกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้น ทางนี้ มีมะกอด้วย ส่วนด้านนี้นะเขาจะปลูก ข้าวโพดนะบนคันนา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ออกมาเดินเล่นที่ทุ่งนา ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ